แล้วมาดูโคตรสุลต่านน่านฟ้าเมืองไทยในเกม Ni no Kuni Cross Worlds ประจำวันที่ 3 เดือน 6 2022 5 อันดับที่ต้องบอกเลยว่าณเวลานี้คนที่จะเอาเขาลงคงมีแต่ลิฟต์เท่านั้น 5 สุลต่านที่ดันพลังเกิน 1 ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม Ni no Kuni Cross Worlds ในราคาถูกครับผมนี่เลยครับผม Majestic Shop ครับ เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Majestic Shop เท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าเติมถูกกว่าเติมเองเยอะมากเลยนะครับแพ็กเกจ 2,900 บาทเหลือเพียงแค่ 2,190 บาทเท่านั้นนะครับผมและบางวันนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่ามีราคาถูกกว่านี้อีกนะครับผมไปถึง 1,900 กว่าๆเลยนะครับสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมดีๆถูกๆแล้วก็ไว้ใจได้นะครับผมจดบริษัทจดห้างหุ้นส่วนจำกัดแบบถูกกฎหมายนะครับผมต้อง Majestic Shop เท่านั้นนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับผมนะสามารถกดที่ลิงก์ได้เลยนะครับ และวันนี้นะครับผมเราจะพาไปดู 5 อันดับสุลต่านเมืองไทยนะครับผมที่ดันพลังเกิน 1 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงอันดับที่ 5 นะครับผมมาตรงนี้ฮะงง 1 2 3 4 5 จาก QB Esport ครับผมตอนนี้พลังรวมอยู่ที่ 1,026,104 ครับมาดูที่อุปกรณ์นะครับผมแกก็ใส่แบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับผมชิ้นแรกครับ Infinity Spear ครับพลัง 59,462 นะครับผม 6 ดาวบวก 25 Awake 9 นะครับมาที่ 2 นะครับผม DY Spear ครับผม Awake 10 เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ทางฝั่งนี้ก็เป็นบวก 10 นะครับผมใส่มาตรงนี้นะฮะอันที่ 3 ครับเป็น Milky Spear ครับผมหอกมืดบวก 25 นะครับผม 6 ดาว Awake 5 นะครับผมต่อไปครับใส่ส่วนของชุดสวมใส่นะครับผมใส่เป็น Black Knight นะครับผมนะ 6 ดาว Awake 7บวก 22 นะครับตัวนี้ต้องสาบแล้วนะฮะรองเท้านะครับผม Dragon Slayer Boost นะครับผมต้องสาบนะครับผมบวก 25 5 ดาว 7 Awake นะครับผมหรือว่า Awake 7 นะฮะมาถุงมือนะครับผมถุงมือ Berserker นะครับผมนะต้องสาบนะครับผมนะ 5 ดาวบวก 23 Awake 10 มาตัวนี้รัด 9 นะครับผมนะ5 6 ดาวนะบวก 23 Awake 9 นะครับมาตรงนี้เป็น Abyss Crystal นะครับผมมาตรงนี้ฮะโอ้โหนี่ แหวนหายากเลยนะครับ Demon Q นะครับผมมาตรงนี้บวก 22 นะครับผมนะ 6 ดาว Awake 1 แล้วก็ Siren Avenger ครับผม Awake 1บวก 10 นะครับผมมาดูในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับผมซีดาโก้นะพลังอยู่ที่ 80,000 นะครับผม 6 ดาวนะครับผมนะ Awake 10 นะครับผมนะบวก 300ฮะมาดูที่ไม้นะครับผมนะพลัง 70,000 นะครับผมแล้วก็ 6 ดาว Awake 10 นะครับต่อมาตัวที่ 3 ครับสแต็กทอนนะครับผมมาตรงนี้ครับผม 6 ดาว Awake 5 นะครับผมก็จัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับนี่แหละครับผมต่อมานะครับผมอันดับ 4 นะครับผมเทพเป็ดซ่าครับผมอนันต์เป็ดนะฮะมาตรงนี้พลังรวมทั้งหมดอยู่ที่ 1,31,483 ครับของสวมใส่ครับผมดาบไม้นะครับผมมาอันแรกนะครับผม Infinity Sword นะครับมาตรงนี้ครับ Infinity Blade นะครับผมบัตรต้องสาบนะครับผม 5 ดาวบวก 21 Awake 9 นะครับผมมาตรงนี้ดาบแสงนะครับผมนะ Chronos Blade นะครับผมต้องสาบเหมือนกัน 6 ดาวบวก 25 Awake 7 นะครับผมมาตรงนี้เต็มๆกันเลยนะฮะ อันที่ 3 นะครับผมดาบไม้นะครับผมดาบ DY ครับ 4 ดาวบวก 10 Awake 10 นะครับผมมาตรงนี้ มาที่เสื้อนะครับผมชุดเกราะเซริเทียนะครับผมต้องสาบครับ 5 ดาวบวก 22 Awake 8 นะครับผมมาตัวนี้รองเท้านะครับผม Fat Shoe นะครับ 4 ดาวบวก 10 Awake 7 นะครับผมเต็มๆกันไปนะครับถุงมือนะครับผมใส่ฟาร์มเวลเฉยๆครับเป็นถุงมือเชสนะครับผมมาตรงนี้ก็ 4 ดาว Awake 10 นะครับตรงนี้รัด 9 นะครับผมมาตรงนี้ 5 ดาวบวก 22 Awake 10 นะครับผมในส่วนรัด 9 นะครับตรงแหวนนะครับผมมาตรงนี้เป็นแหวน Absolute Zero นะครับผม 5 ดาวบวก 15 Awake 1 Demon Q นะครับผมบวก 18 5 ดาว แล้วก็ปิดท้ายด้วยชัย Avenger นะครับผม 5 ดาวบวก 13 Awake 5 นะครับมาดูในส่วนของสัตว์เลี้ยงครับสัตว์เลี้ยงเป็น Stacktron นะครับผมมาตรงนี้นะฮะแล้วก็เป็นในส่วนของตัวไอ้ปุกปุยนะตรงนี้ Disbelief นะครับผมแล้วก็ Ouroboros นะฮะใส่เหมือนจะฟาร์มอยู่นะครับผมมาตรงนี้ ต่อมานะครับผม Monster X นะครับผมคนเดิมเลยนะฮะจากกิล Monster X ครับพลังรวมทั้งหมด 1,134,928 นะครับผมบอกแล้วว่าจัดหนักจัดเต็ม ดาบอันแรกเลยนะครับ Chronos Blade นะครับผมเนี่ย5ดาวบวก 30 โอ้โห Awake 7นะครับผมจัดเต็มกันเลยนะฮะมาตรงนี้ครับผม Infinity Blade นะครับผม 4 ดาวบวก 20 ครับผม Awake 10 นะครับผมเต็มๆกันไปนะฮะมาตรงนี้มาดูในดาบมืดครับดาบ Milky Way นะครับผม 6 ดาวบวก 26 Awake 7 นะครับผมในส่วนของดาบของแกนะฮะมาดูในส่วนเสื้อครับผมชุดเกราะเซเลเทียนะครับผมโอ้โห 5 ดาวบวก 31 Awake 10 นะครับผมเต็มๆรองเท้าเป็น Dragon Slayer Boot นะครับผมมาตรงนี้ 6 ดาวบวก 24 Awake 10 นะครับผมเต็มๆเลยนะมาตรงถุงมือนะครับถุงมือ Berserker ต้องสาบนะครับผม 5 ดาวบวก 23 Awake 10 นะครับผมมาดูตรงหมวกครับหมวกเหล็ก Immortal นะครับผมมาตรงนี้ 6 ดาวบวก 25 Awake 10 นะครับผมต้องสาบเหมือนกัน Absolute Zero นะครับผม 4 ดาว Awake 4 ต่างหูนะครับผมตรงนี้ต่างหูมังกรนะครับผม Awake 1นะฮะแล้วก็ Silent Avenger นะครับผมมาตรงนี้ครับ 4 ดาว Awake 4 สัตว์เลี้ยงครับผม Modern Lion นะครับผมมาตรงนี้ Awake 10 แล้วนะครับผมเวล 30 บวก 300 6 ดาวนะฮะมาตัวนี้ครับ Stacktron นะครับผม 6 ดาว Awake 10 เหมือนกันนะครับผมบวก 300ฮะโอ้โหเต็มๆเลยฮะแล้วตรงนี้ครับผมยามินะครับผมนะ 6 ดาวนะครับผม Awake 8 เวล 30 บวก 300 นะครับผมเต็มๆอันดับที่ 2 ครับผมบอย minoru ครับจากกิวเทพซ่า007 ครับพลังทั้งหมด 1,155,080 นะครับผมจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิม มาตัวนี้ครับผมใส่เป็นหอกน้ำนะครับผม 25 นะ Titan Spear ครับผม 6 ดาวบวก 25 Awake 10 นะครับผมมาต่อมาเป็นหอกมืดนะครับหอกมืด 6 ดาวบวก 24 Awake 7 ครับผม Milky Way Spear มาตรงนี้นะครับผมหอกที่ 3 ครับเป็นธาตุแสงนะครับผมมาตัวนี้ Chronos Spear นะครับ6ดาวบวก 25 Awake 9ครับผมโอ้โหเต็มๆกันเลยนะสำหรับน้าดำนะครับมาตรงเสื้อนะครับผมชุดเกราะเซอร์เชียนะครับผม6ดาวบวก 25 Awake 7 Dragon Slayer Boots ครับผม6ดาวบวก 22 Awake 8ต่อกันมาที่ถุงมือครับถุงมือ Berserker ครับ4ดาวบวก10 Awake 10ครับรัด9ครับผมมาตรงนี้6ดาวบวก24 Awake 10นะครับผมรัด9ต้องสาบมาตัวนี้ Absolute Zero นะครับผม4ดาวบวก10 Awake 3ต่างหูนะครับผมตรงนี้ครับบวก10 Awake 3เหมือนกันแล้วก็ Challenge Avenger บวก10 Awake 6นะฮะมาในซีดาโก้นะครับผมก็ Awake 10เรียบร้อยนะครับผมบวก300ซุยริวนะครับผม Awake 10นะครับผมใส่มาก่อนตรงนี้มาตรงนี้ครับผมในส่วนของไดโนเซรอสนะครับผมก็เลเวล30 Awake 9นะครับ ต่อมานะครับผมอันดับ1ของเซิร์ฟ LDS ตอนนี้ครับคิมดีฟายแดดดี้ครับผมพลัง 1,200,372 ครับผมจากคิวไฟครับมาไอเทมนะครับผมจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับผมมาตรงนี้ฮะโอ้โหแต่สว่างจ้าซะเหลือเกินครับผมหอกแรกนะครับผม Calamity Spear ครับหอกไฟครับผมบวก31 6ดาว Awake 10นะครับอันที่2นะครับ Guardian Spear ครับผม4ดาวบวก10 Awake 10นะครับผมมาตรงนี้อันที่3นะครับผมหอกแสง Chronos Spear นะครับผม6ดาวบวก24 Awake 9นะครับผมมาด้านนี้ครับผมเป็นเสื้อครับผมชุดเซเรเชียนะครับ6ดาวบวก23 Awake 10นะครับผมต้องสาบเหมือนกันมาตัวนี้ Fat Shoe นะครับผม5ดาวบวก29 Awake 8นะครับผมเต็มๆกันไปถุงมือนะครับผมถุงมือเชสนะครับผม4ดาวบวก21 Awake 10ครับ ต่อมารัด9ครับรัด9ใส่เป็น6ดาวบวก22 Awake 10นะครับผมต้องสาบเหมือนกันตรงแหวนนะครับผมใส่เป็น Awake 2 Absolute Zero นะครับแล้วมาด้านนี้ครับผมต่างหูนะครับผมใส่เป็น Demon Q นะครับ6ดาวบวก21 Awake 1นะครับผมพลังเยอะมากนะครับมาตรงนี้สร้อยครับผม Silent Avenger นะครับผมบวก10 Awake 1นะครับผมของจริงฮะ โมเดนไรออนครับผมสัตว์เลี้ยงครับผม Awake 10บวก300ซีดาโก้ครับ Awake 10บวก300เหมือนกัน6ดาวหมดแล้วไม้ครับผม5ดาวครับ Awake 10นะครับผมเต็มๆกันไป และต่อมาผมจะพาไปดูอันดับพิเศษนะครับผมตัวแทนจากกิลมิสติกครับกล้วยหอมอีอีนะครับผมพลังอยู่ที่ 1,166,876 ครับอาชีพวิชนะครับผมหลายคนพูดถึงว่าเป็นโตแบกบอสเวิลด์นะครับผมหลายๆคนก็คอยเชียร์แกอยู่นะครับผมเดี๋ยวมาดูของแกกันครับเป็นยังไงบ้างฮะ Infinity Spear นะครับผมนะ6ดาวบวก21 Awake 9นะครับผมต้องสาบเรียบร้อยฮะตรงนี้ว่า DY Spear นะครับผม6ดาวบวก21 Awake 10นะครับผมนะ combo กันเต็มๆนะครับสำหรับ DY Spear นะฮะมาตรงนี้นะครับผม Milky Way Spear นะครับผม6ดาวบวก21 Awake 7นะครับผมสำหรับหอกมืด เสื้อใส่เป็นชุดเกราะเซเลเชียนะครับผม6ดาวบวก21 Awake 10รองเท้า Dragon Slayer Boot ครับผม6ดาวบวก21 Awake 7ครับ ต่อมาถุงมือครับผมถุงมือเชสนะครับผมนะบวก 10 Awake 10 นะครับผมเหมือนแกใส่ฟาร์มอยู่ รัด9ศักดิ์สิทธิ์ต้องสาบนะครับผมตัวนี้ก็ 5 ดาวบวก 21 Awake 10 นะครับผมในส่วนของรัด9ครับ มาตัวนี้แหวนครับ Absolute Zero ครับบวก 15 Awake 9 เลยโอ้โห แล้วเอานี่ Awake 10 นะครับผมโอ้โหต่างหู Awake 10 บวก 25 ดาวครับชัยเลนส์อเวนเจอร์ครับผม 6 ดาวบวก 20 Awake 7 ครับ โอ้โห ประดับแกสวยจริงๆฮะสำหรับทางฝั่งของกล้วยหอมอีอีนะครับผม โอ้โหนี่ฮะและนี่เลยครับผมคือการรีวิว top 5 นะครับผม 5 อันดับสุลต่านเมืองไทยที่ดันพลังครบถึงเกิน 1 ล้านแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมในเกม Ni no Kuni Cross World ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ